สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สวัสดี เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง รวมไปถึงสวัสดี เอฟ ซี ช่อง Youtube และก็ Facebook Fanpage ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนเบิร์ดสุภูสุคนนะครับ พี่น้องนะครับมื้อนี้มือกล้องเดินทางตามอีหล่าอุ๋งอิ๋งตามสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ มาถึงอำเภอชนแดนนะครับอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์เลยพี่น้องนะครับ อยู่วัดใหม่ถ้ำแก้วนะครับ วัดใหม่ถ้ำแก้วตำบลลาดแคนะครับอำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับมันก็บรรยากาศช่วงห้าโมงแลงกว่าๆห้าโมงสิบห้านาทีนะครับ ตอนนี้นะครับ หลังจากที่ผมมาฮอดช่วงบ่ายสองโมงนิดๆนะครับพามาเบิ่งบรรยากาศการตั้งฮ้านตั้งเวทีนะครับ ตอนนั้นกำลังขึ้นโครงนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับ ฉากเรียบร้อยแล้วนะครับกำลังติดไฟเนาะนะครับ ติดไฟประดับเนาะนะครับ ระบบไฟกำลังทำงานนะครับ ส่วนหน้าฮ้านพี่น้องนะครับ ส่วนหน้าฮ้านนะครับนี่นะครับ หน้าฮ้านหน้าเวทีนะครับ ตอนนี้จักหยังเป็นหยังเลยพี่น้องนะครับ เพิ่นบอกว่าแถวตำบลลาดแคเนาะนะครับบ่มีหมอลำวงใหญ่แนวนี้มาสี่ห้าสิบปีแล้วนะครับแต่ว่าลำซิ่งมีอยู่นะครับลำซิ่งเพิ่นก็มาปิดวิกดูอยู่นะครับ แต่ว่าหมอลำวงใหญ่แนวนี้นะครับบ่มีสี่ห้าสิบปีนะครับ ที่มักที่นิยมกันประจำก็คือลิเกพี่น้องนะครับ เพราะว่าแถวนี้อยู่ติดกับพิจิตรพิษโลกนะครับ นครสวรรค์นะครับ ก็ถือว่าไกลโซนภาคกลางนะครับ พี่น้องเฮาก็มักเบิ่งลิเกเนาะนะครับอืมมักเบิ่งลิเกนะครับ แต่ว่าพอหมอลำมาแนวนี้นะครับ เอฟ ซี หรือพี่น้องเฮาก็เบิ่งติล่ะสาดหน้าเวทีหน้าฮ้าน อันบ่ได้บ่ได้แพ้ทางใดเลยเด้อนะครับห้าโมงกว่าๆนะครับสาดหน้าเวทีบ่ได้แพ้ทางใดเลยนะครับมื้อนี้นะครับ ที่วัดใหม่ วัดใหม่ถ้ำแก้วนะครับเบิ่งติล่ะ อีกคราวเดียวเดี๋ยวก็ได้โชว์แล้วนะครับ ระบบไฟแสงสีเสียงนะครับ บัตร หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ เพชรสหรัฐนะครับ มาร่วมแจมเป็นศิลปินรับเชิญนะครับ กับบอสโจนะครับ งานเพลงใหม่ยืนหนึ่งแมนเขายืนเมาแมนอายนะครับ มาฉลองงานเพลงใหม่นะครับ ติดหนึ่งมาแรงนะครับ เพชรสหรัฐนะครับ วันนี้นะครับนี่ <laughs> พากันยับพากันยายอยู่นั่นแหละบ่พอใจก็ยับกันอยู่นั่นแหละ <laughs> มาก่อนเลือกก่อนเนาะ <laughs> ครูเกตโรงเรียนถ้ำแก้วเพิ่นว่านะครับ โอ้คุณน่ะขยับออกไปอีกจักหน่อยนะครับบรรยากาศยามแลงนะครับนี่ ช่วงแลงๆห้าโมงกว่าๆนะครับ เวทีก็ใกล้สิแล้วแล้วนะครับพี่น้อง สถานที่ก็ถือว่าพอดีอยู่นะครับ ทางยาวนะครับ ได้ทางยาวเยอะเลยนะครับ วันนี้นะครับเนี่ย ด้านข้างก็คือพอดีนั่นแหละพี่น้องนะครับนี่ เอาจากบ้านเฮาเอาจากห้าหกพันคนก็พอแล้วนะครับบ้านเฮาบัตรร้อยสี่สิบนะครับ เอาจากห้าพันก็พอแล้วมั้งมาแรกนี่นะครับนี่นะครับ โอ้คำลวง <laughs> คำลวงไป <laughs> ของรางวัลเต็มเลยนะครับนั่น <laughs> บ่ได้เบิ่งหมอลำวงใหญ่มาดนก็ตื่นโตดีตัวละเนาะนะครับบ้านเฮานะครับทั้งอำเภอชนแดนนะครับเนี่ยนะครับ
เฝ้าไอ้หนูด้วยนะกว่าหนูจะมา
<laughs> มาจองมาจองที่แล้วก็กลับแล้วครับนี่สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ช่องดีเจสาวน้ำยืนฝากด้วยนะครับ ครับนี่
สาวน้ำยืนมาด้วยเปล่าครับเนี่ย
ไม่ได้มาครับมาคนเดียว ช่วงนี้ลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวควงไปนะอย่าควง
เปิดเทอม <laughs> อยู่แถวนี้แหละครับ
อ๋ออยู่พิจิตรครับ
อ๋ออยู่พิจิตรกิโลเนี่ยจากเนี้ย
ประมาณหกสิบโล
หกสิบโล อยู่ในตัวอำเภอเลยหรือ
อยู่อำเภอติดต่อกัน
อ๋ออยู่อำเภออะไรติดต่อกันเนี่ย
บางมูลนะ
บางมูลนากใช่ไหมหกสิบกิโลอ๋อเคยดูสาวน้อยหรือยัง
อ๋อดูประจำแล้ว
จริงฮะ เหรอ อย่าบอกนะว่าดูใน YouTube <laughs> แล้วหน้าเวทีแบบนี้ล่ะ
ดู YouTube ยังยัง
ยังเลยใช่ไหมครั้งแรกเลย
มาครั้งแรกครับ
มาจากพิจิตรพี่น้องเอ้ยนะครับ
ผมอยู่กรุงเทพ
อ๋ออยู่กรุงเทพใช่ไหมแต่กรุงเทพเอากรุงเทพมันไม่เคยไปเหรอ
ใช่ ไม่เคยไปทีเลย
อ้าวอยู่กรุงเทพมันดูอยู่บ้าน <laughs> อยู่กรุงเทพแต่ว่ามาดูอยู่ที่ชนแดนนะครับนี่นะครับ
ดูอยู่บ้าน
ครับนี่สวัสดีครับ มาจากไหน
ก็เนี่ยมา
พิจิตรค่ะมา
อ้าวพิจิตรเหรอออกมาด้วยกันนี่เหรออ๋อครับ
สองคนตายายเนี่ยพบกันมาดีจัง
เหรอ
ไม่มีลูกมีหลาน
ใกล้ใกล้สุดแล้ว
<laughs> ใกล้สุดแล้วใช่ไหมนี่ อยู่บางบุญนาค
ใช่ค่ะเมื่อคืนจะไปนครสวรรค์ไกลเลยมา
อืม กี่โลอ่ะ เมื่อคืนถ้าโอ้ร้อยกว่า
ร้อยกว่าค่ะ ค่ะมานี่ใกล้กว่า
อันนี้หกสิบ
ตอนตอนนี้หกสิบโลเนาะ
ตรงด้วย
แล้วพรุ่งนี้ล่ะ พรุ่งนี้อยู่
ตรงนี้ที่ไหนอ่ะ
พรุ่งนี้อยู่
พรุ่งนี้ก็กลับไปนครสวรรค์อีกอะ
อ่า อยู่ อยู่ตาคลี
ตะคีก็ไกล
จากนี้ไปร้อยยี่สิบสี่โลเนี่ย จากนี้ไปไม่ไกล แต่ว่าจากบางมูลนาคไปไม่รู้เท่าไหร่
ก็เป็นร้อยโลอะ
เป็นร้อยโลเหมือนกันใช่ไหมอ๋อ
เลยไปทะเล
บางมูลนาค
ใช่
บางมูลนาคแล้วไปอีกไกลไม่ถึงพิโลก
ไม่ถึงวังนั่งอยู่ตรงนี้
ไม่ไม่พูดถึงจากบุญบางมูลนาคไปไปพิโลก
ร้อยโลค่ะ
มัน
ร้อยโลเลยเหรอโอ้ไกลเหมือนกัน
ร้อยโล
เพราะว่าเราอยู่พิจิตรเราอยู่ท้ายๆจะติดทางนครสวรรค์
เนาะ
ติดเขตนครสวรรค์
อืมเฉียดเฉียดนครสวรรค์นะครับ
ติดเขตนครสวรรค์ติดเขตเพชรบูรณ์
เคยได้ดูไหมครับเนี่ยสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ไม่เคยดูแล้วก็ฟังไม่เคยรู้เรื่องเลย
อ้าวแล้วจะรู้เรื่องกับเขาไหมล่ะเนี่ยเย็นเนี้ย <laughs> รู้เรื่องเพราะใคร
ก็รู้รู้เรื่องเพราะเขานี่แหละ รู้เรื่องเพราะอุ๋งอิงนี่แหละค่ะไทยแท้ๆกลางๆเลย
โอ้ <laughs> ไทยแท้ๆกลางๆ
ฟังเพลงก็เพราะเขานี่แหละดูทุกวันจน้ฟังเป็นน่ะ
โอ ดูทุกวันจนฟังเป็น
ภาคกลางเขาดูลิเกกันไง
ฟังหมอ ใช่นั่นแหละภาค
หมอลำไม่ค่อยได้ดู
ภาคกลางดูลิเกเนาะบ้านบ้าน
เมื่อเมื่อปีปีกาย
อืม
ดูความน่ารักของเขานี่แหละ
นี่สิ ปีกายปีกายเห็นมั้งอาจารย์สามารถเขาเอาโขนมา
อืม อืม
เจ้าภาพกฐินน่ะ
ครับ
เอาโขนมาอุ้ยนั่นยิงเนาะโขนนั่นอย่างนี้วะเนาะฟังไม่รู้เรื่องแล้วเนาะจงเจ๊งจงเจ๊งโอ้โหคนมาก
คนเยอะไหมล่ะ โอ้เขาไม่เคยเห็น
ฟรีนะเขาฟรีนะ
อ๋อฟรีใช่ไหม
เขาฟรีเขามีเจ้าภาพ
วันนี้บัตรร้อยสี่สิบก็ดูเหอะกำนันแกะเอามาให้ดู
อันนี้เท่าไหร่คะเนี่ยบัตร
ร้อยสี่สิบครับ
ร้อยสี่สิบ
ถือว่าถือว่าถูกครับอืม
โอ้สี่ร้อยสี่สิบไม่ไม่ยากอะ
แล้วดูถึงแจ้งเลยอะ <laughs> อยู่จะอยู่ถึงแจ้งไว้แล้วเนี่ย
เขาจะเล่นอย่างนี้แจ้งตลอดใช่ไหม จะอยู่
ไม่รู้ยังไม่
ถ้า ถ้าไม่ใช่กรุงเทพนะครับถ้าเป็นต่างจังหวัดส่วนมากจะแจ้งนะครับถึงแจ้งเตยลาสอดแจ้งพุ่นละนะครับเนี่ยนะครับโอ้ฟังหมอลำเป็นย้อนอีหลาองค์หญิงพี่น้องนะครับ
ลางานเรียบร้อย
ลางานเรียบร้อยเอาวันนี้วันอังคาร
ก็พรุ่งนี้วันทำการนะลางาน
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ <laughs> แล้วเขียนในเวลาว่าไง
ลากิจ
ไปดู
ลากิจธุรกิจส่วนตัว
ลูกสาวเหรอ อ๋อธุรกิจส่วนตัวคิดว่าไปดูลูกสาวอุ๋งอิ๋ง <laughs>
โอ้ก็คงไม่มา
โอ้เอาคันล่างานแล้วก็อยู่สอดแจ้งไปแล้วเนาะอากาศดีๆก็นอนอยู่นี่ละมื้อเช้าจังเมื่อหกสิบกิโลพุ่นเด้อไกลเติบอยู่เด้นะครับผมมาทางหนองบัวระเวน่ะมาทางเทพสถิตอู้เขา
ใช่
ขึ้นเขามาเลยอะตอนแรกผมคิดว่าจะมามาผมผม
แสดงว่ามาทางเขาเขาอะไรนะพี่ พี่พี่เข้ามาทางเขาอะไร
เขา
ที่จะข้ามมาเนี่ยมาหนองบัวระเวอะมาหามาเนี่ย
นั่นแหละ สองเขานู่นน่ะ
ถ้าหนองบัวระเวจะมาเขาเพชรไอ้ชัยภูมิ
ใช่ มา มาจากนู่นแหละ มาจากชัยภูมิแหละ ข้ามมาเนี่ย
แล้วก็เข้ามาตรงไอ้แยก
สองเขาเลยอะ
แยกพื้นที่สัมผัส
ใช่ ใช่ครับนี่ อ้าว พี่น้องเฮามาหลายแล้วนะครับเนี่ย โอ้ สุดยอดอีหลี เบิ่งหมอลำเป็นย้อนอีหล่าอุ๋งอิ๋ง เบิ่งติล่ะพี่น้อง คนพิจิตรเด้ คนพิจิตร
พูดพูดอีสานก็ไม่เป็นฟังก็ไม่เป็น
พูดอีสานก็เป็นเหน่ออย่างเดียวเนาะบ้านเราเนาะ
ไม่ได้กลางอย่างเดียว
เหน่อเหน่อกลางอย่างเดียว กลางกลางก็ไม่กลางธรรมดานะภาษาพื้น
กลางกลาง กลาง
พื้นถิ่นก็คือเนโน
อ่ะตอนตรงที่หนูอยู่ไม่เหน่อ
อ๋อไม่เหน่อใช่ไหมแต่นี่ยังเหน่ออยู่นะ <laughs> ขอบคุณมากครับ
ไม่เหน่อไม่ ไม่เหน่อไม่เหน่อ
พูดนะ จากเพลงอย่างพี่น้องจากสิติดลิขสิทธิ์บ่ อ้าว อุ้ย หน้าเหมือนดาราเกาหลีมากเลย ดูหมอลำเป็นเหรอลูก สวัสดีครับลูก อายุเท่าไหร่แล้วลูก
อายุเท่าไหร่ฟ้าถอยลูกฟ้าถอยก่อน
อุ้ยรถมารถมารถมา
มางี้
ระวังรถนะลูก รถสังกะสี โอ้ พา พาลูกมาจอง
หลานค่ะ
อ๋อ จองศาสตร์ใช่ไหม เขาเรียกศาสตร์ด้วย
เสื้อ
อยู่นี่ก็เสื่อ เสื่อหรือศาสตร์อยู่นี่
เสื้อค่ะ
เสื่อใช่ไหม อีสาน ภาษาอีสานเรียกศาสตร์ <laughs> เคยดูไหมครับนี่หมอลำ
เคยค่ะ แต่ไม่วงนี้ยังไม่เคยดู
อ๋อ ยังไม่เคยดูสาวน้อย
ใช่
แต่ แต่วงอื่นดูอยู่ อืม เขาบอกว่าแถวนี้ลิเก ลิเก นิยมลิเก แต่วันนี้มาดูหมอลำ <laughs> เต้ยอย่างเดียว <laughs> เอาขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อยู่ใกล้ๆนะ โอ้ ลูกชายหล่อนะครับเนี่ยนะ <laughs> ลูกสาวก็น่ารักนี่ครับ อืม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลูก มาม่วนนำกันเด้อพี่น้องมาแรกนะครับ อ้าวขอบคุณหลายๆนะครับ สิบกว่านาทีแล้วนะครับ จักสิถือลิขสิทธิ์บอนะครับ ลำลาทีมไทยนะครับ พบกันคลิปใหม่นะครับพี่น้อง สวัสดีครับ